ต่อไปกันที่6จุลพล จุลเล็กน้อยพ้นในป่าเป็นป่าเล็กน้อยอยู่เกี่ยวกับเรื่องตาชีชกแล้ว พอนางวิตดายื่นคำขาดแบบนี้ตาชีชกก็ต้องไป จากออกจากหมู่บ้านทุนวิทย์ไปก็ไปเข้าป่า นะป่าเล็กป่าน้อย ไปเจอนายพรานคนหนึ่ง ซึ่งได้รับแต่งตั้งจากพระเจ้า เจตราชให้ดูแลพระเวสสันดร ใครมารบกวนไม่ได้ นะ ก็พอดีไปเจอที่ป่านี่แหละ นายพรานเจตบุตรนั้นแกมีสุนัขหลายตัวด้วยกันพอเห็นพรานตาปิชกเจนั้นแกก็ยกสุนัขของแกเนี่ยไล่กัดเลยโยม ไล่กัดตาปิชกตาปิชกก็รักตัวกลัวตายแล้วขึ้นต้นไม้ พอขึ้นต้นไม้เสร็จนายพรานเจตบุตรนั้นก็มีหน้าไม้ แกก็เอาดอกธนูนิยมว่าจะยิงตาปิชกให้ตกต้นไม้ตายคาที่ว่านั้นเถอะแต่ว่าตาปิชกในแกปฏิภาณไหวพริบดีนะเนี่ยปัญญาเนี่ย มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนจะตกถิ่นฐานใดก็ไม่แคลนถึงอยากแค้นก็พออยากไปทางตนตาปิชกพอ นายพรานเจตบุตรจะมีหน้าไม้พอออกธนูจะยิงแกก็ชักช้าเดี๋ยวก่อน แกบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้านี่คือใครใครนี่คือข้ารู้ไหม โยมบอกว่าไม่รู้ ตาปิชกก็บอกว่านี้แหละ เป็นราชทูต มาจากกรุงศรีพีพระเจ้าสัตไทยพระนางผุสดี ให้เอาเอกสารเนี้ย ไป ให้แก่พระเวสสันดรเพราะว่าได้รับประทานอภัยโทษแล้วแหมตอนนี้เลยโยมนายพรานเจตบุตรเนี่ยถือไม้แล้วทั้งตัวสั่นเลยนะ ยอมแล้วกลัวแล้วอันนี้จริงไม่ใช่ แต่ว่าเป็นกลอุบายของตาปิชก เมื่อเป็นเช่นนี้ ตาปิชกก็ออกอุบายเรียกว่าอุบายที่ไม่จริง ทำให้นายพรานเจตบุตรนั้นหลงเชื่อแล้วก็บอกทางไปบอกนี้นะไปเขาวงกตนะตรงนี้นะ ตาปิชกก็ออกไปกันที่6จุลพล มีทั้งหมด35พระคาถา ดังได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สุทินัง วะระเมธานัง ธรรมทานัง นาโหทานัง ปรมัตถานัง อาสวะพยาวหัง นิพพานัง โห ตุ สา ธุ